สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับช่อง อ๊ากส์ เกมเมอร์ นำเสนอสิ่งที่ดีที่สุดให้ท่านผู้ชมครับ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ ก็ติดอยู่กับเรื่อง เยียวยาเกษตรกรครับ พาดหัวข่าววันนี้ครับ เกษตรกรสองกลุ่ม ได้เงินเยียวยาภายในเดือนพฤษภาคมนี้ แปดล้านกว่าราย สามารถตรวจสอบสิทธิ์ตรวจผลการโอนแจ้งช่องทางการโอนเงินได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โอ ซี เอ ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับหรือที่เว็บไซต์เยียวยาเกษตรกร ชมรายละเอียดครับ เกษตรกรกลุ่มที่หนึ่งครับก็คือเกษตรกรที่มีการขึ้นทะเบียน และปรับปรุงทะเบียนเกษตรกร ภายในไม่เกิน สามสิบ เมษายน หกสาม นะครับ ก็ผ่านการตรวจสอบความซ้ำซ้อนกับกระทรวงการคลัง เราไม่ทิ้งกัน และตรวจสอบความซ้ำซ้อนกับมาตรการช่วยเหลือของรัฐอื่นๆ แบ่งออกเป็นสองชุดนะครับที่ธกสโอน ชุดที่หนึ่งโอนเรียบร้อยไปแล้วครับ สามจุดสอง ล้านรายโอนเสร็จ ภายในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม หกสาม ก็ได้ไปแล้วครับ สามจุดสอง ล้านรายนะครับขณะนี้กำลังเริ่มโอนชุดที่สองครับ สามจุดห้า ล้านราย เริ่มโอนแล้วนะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ก็โอนนะครับ แล้วก็จะโอนให้แล้วเสร็จ ภายในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม หกสาม ครับ เกษตรกรกลุ่มหนึ่ง สองชุดรวมกันก็ห้าล้านเจ็ดแสนนะครับ เกษตรกรกลุ่มที่หนึ่งนี้นะครับ ถ้าใครไม่ได้รับสิทธิ์นะครับตรวจสอบสิทธิ์ดูแล้วถ้าใครไม่ได้รับสิทธิ์สามารถอุทธรณ์ได้แล้วตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ห้ามิถุนายนหกสามส่วนจะอุทธรณ์ที่ไหนเดี๋ยวดู เป็นช็อตเป็นช็อตต่อไปนะครับ ดูเกษตรกรกลุ่มสองก่อนครับ กลุ่มสอง คือเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนระหว่างวันที่หนึ่งถึงสิบห้าพฤษภาคม กลุ่มนี้มีประมาณ หนึ่งจุดห้าเจ็ด ล้านราย สามารถเข้าตรวจสอบสิทธิ์ได้ว่าตัวเองจะมีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยาหรือไม่ ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม หกสาม เป็นต้นไปนะครับสามารถตรวจสอบสิทธิ์ได้ และ คาดว่าจะจ่ายเงินได้ ภายในสิ้นเดือนพฤษภาคม หกสาม นะครับกลุ่มนี้ หากท่านไม่ได้รับสิทธิ์ตรวจสอบสิทธิ์เมื่อ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมเป็นต้นไปแล้วไม่ได้รับสิทธิ์ก็เริ่มอุทธรณ์ได้ตั้งแต่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม หกสาม ถึง ห้า มิถุนายนนะครับ กลุ่มนี้ก็ประมาณ หนึ่งจุดห้าเจ็ด ล้านราย นะครับ ก็คาดว่ากลุ่มหนึ่งกับกลุ่มสองรวมกันแล้วประมาณ แปด ล้านกว่ารายน่าจะโอนได้สำเร็จ ทุกท่าน ภายในพฤษภาคม หกสาม ยกเว้นผู้ที่ไม่ได้รับสิทธิ์ก็อุทธรณ์กันต่อไปนะครับ กลุ่มสามครับ เป็นเกษตรกรที่ยังไม่ได้ทำการเพาะปลูกแต่ได้มาแจ้งลงทะเบียนในช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบห้านะครับช่วงภายในไม่เกินวันที่สิบห้ายังไม่ได้เพาะปลูกแต่แจ้ง แจ้งลงทะเบียนไว้แล้ว และจะมีการเพาะปลูกจริงก่อน สามสิบ มิถุนายน กลุ่มนี้มีประมาณ หนึ่งจุดสาม แสนคน จะได้รับเงินทีเดียวคือ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเลย นะครับ ก็ภายในเดือนถัดไปนะครับ คือ ต้องมีการไป ตรวจดูผลการปลูกพืชจริงก่อนนะครับ แล้วก็ ถ้าไม่ได้รับสิทธิ์สามารถอุทธรณ์ได้ตั้งแต่ สามารถอุทธรณ์ได้จนถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม หกสาม นะครับ ในกรณีที่ท่านไม่ได้รับสิทธิ์จะอุทธรณ์ได้ที่ไหนบ้างนะครับ กระทรวงเกษตรได้เปิดอุทธรณ์ นะครับ โดยอุทธรณ์ได้ที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในส่วนภูมิภาคดังต่อไปนี้ครับ ถ้าเป็นของกรมส่งเสริมการเกษตรพืชไร่นาสวน ก็ อุทธรณ์ได้ที่สำนักงานเกษตรอำเภอหรือสำนักงานเกษตรจังหวัด ถ้าเกี่ยวกับประมงก็ประมงอำเภอประมงจังหวัด เกี่ยวกับการเลี้ยงสัตว์นะครับ อุทธรณ์ได้ที่สำนักงานปศุสัตว์อำเภอปศุสัตว์จังหวัด หม่อนไหมเฉลิมพระเกียรติ หรือศูนย์เครือข่ายใกล้บ้าน กรณีเกษตรกรปลูกหม่อนเลี้ยงไหม อ้อยก็เขตบริการอ้อยและน้ำตาลทรายเขต หนึ่งถึงแปด หรือศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายภาค หนึ่งถึงสี่ ถ้ายาสูบก็สำนักงานสรรพสามิตจังหวัด ถ้าเกี่ยวกับยางพาราก็ อุทธรณ์ได้ที่การยางแห่งประเทศไทย สาขาจังหวัดนะครับ แล้วก็มีสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดนะครับ นี่คือสถานที่อุทธรณ์นะครับ ท่านสามารถ ตรวจสอบผลการอุทธรณ์ได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โอ เอ ซี ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โอ เอ ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับ เข้าเว็บไซต์เดียวนี้สามารถตรวจสอบสิทธิ์ว่ามีสิทธิ์รับเงินโน่นนี่นั่นได้ไหมเกษตรกร ตรวจผลการโอนก็ได้แจ้งช่องทางบัญชีรับเงินได้หมดนะครับ เดี๋ยวไปดูหน้าตาเว็บไซต์กันบ้างเป็นยังไงนะครับ เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โอ ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช จะแนบลิงก์ไว้ที่คำอธิบายใต้คลิป แล้วก็แนบลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์แรก ท่านผู้ชมสามารถเข้าดูได้ครับ เมื่อเรากดที่ลิงก์นะครับ กดลิงก์ ดับเบิลยู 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 นะครับ ก็จะมาเข้ามาลิงก์นี้ ถ้าท่านจะตรวจสอบสิทธิ์ก็กดตรงนี้นะครับ ตรวจสอบสิทธิ์เกษตรกรว่าท่านมีสิทธิ์รับเงินไหม กดปุ่มตรวจสอบสิทธิ์นะครับ เมื่อกดปุ่มตรวจสอบสิทธิ์ปั๊บ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ ก็ใส่เลขประชาชน สิบสาม หลัก และกดคำว่าตรวจสอบสิทธิ์ ก็จะรู้ผลนะครับ ว่ามีสิทธิ์หรือไม่มีนะครับ ในการรับเงินเยียวยาเกษตรกรนะครับ ถ้า ไปยื่นเรื่องอุทธรณ์ไว้แล้ว ถ้าอยากจะกดตรวจสอบผลการอุทธรณ์ก็มากดตรงนี้ครับ ตรวจสอบสถานะการอุทธรณ์ปุ๊บนะครับ เมื่อกดตรงนี้ปุ๊บ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ ก็ใส่เลขประชาชน สิบสาม หลัก และใส่เบอร์โทรที่ให้ไว้ตอนเราไปยื่นเรื่องอุทธรณ์ก็กดตรวจสอบก็จะทราบผลนะครับ ในกรณีที่ท่านจะ ตรวจสอบผลการโอน หรือแจ้งช่องทางการ การ ให้ธกสโอนเงินให้ท่านนะครับ ก็มากดที่เยียวยาเกษตรกรนะครับ กดปุ๊บ ก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าท่านจะแจ้งช่องทางการให้ธกสโอนเงินให้ท่าน ตอนนี้เขาบอกว่ายังมีเหลืออยู่ สี่แสนกว่ารายนะครับ เกษตรกรที่ยังไม่ได้แจ้งบัญชี ให้ก็มากดเข้าตรงนี้นะครับ ส่วนตรวจผลการโอน ว่าเราได้รับการโอนหรือยังก็มากดตรงนี้ครับ นี่ก็คือ เว็บไซต์ที่เขาให้ตรวจสอบสิทธิ์ ตรวจสอบสถานะการอุทธรณ์แล้วก็ตรวจผลการโอนตรวจ แจ้งช่องทางรับเงินนะครับ แนบลิงก์ไว้ที่คำอธิบายใต้คลิปและคอมเมนต์แรกนะครับ คลิปนี้นำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ